เจ้าหน้าที่นะคะ เอาเครื่องปริ้นนะคะ ไปตรวจสอบนะคะ มีเครื่องปริ้นนะคะ มีโทรศัพท์นะคะ มีคอมพิวเตอร์หรือเปล่านะคะ มาลุ้นนะคะ เครื่องปริ้นนะคะเครื่องปริ้น
เครื่องปริ้นเขาไม่ใช่เหรอ
เครื่องปริ้นเรา เครื่องปริ้นลุงเครื่องปริ้นลุงนะคะ
เหรอ เครื่องปริ้นไม่เกี่ยวนะ
เอาเครื่องปริ้นไปนะ
ไปตรวจอะไรเครื่องปริ้นมันไม่มีตัว save อะไรเลย
ใช่ มีเครื่องปริ้นมีโทรศัพท์ที่เขาเอาไปนะ เครื่องปริ้นนะครับ แล้วก็โทรศัพท์ เจ้าหน้าที่กำลังจะออกมานะคะเนาะ นะคะ เจ้าหน้าที่กำลังจะออกมานะคะ กำลังเอานะคะ เอาหลักฐานนะคะ ที่ตรวจสอบนะคะ ออกมาแล้วนะคะ กำลังเอาหลักฐานนะคะที่ตรวจสอบนะคะ
อันนี้เป็นหลักฐานใช่กล่องหลักฐานนะครับ
กล่องหลักฐานที่ตรวจสอบนะคะเนาะ นะคะ กล่องหลักฐานที่ตรวจสอบนะคะ ใส่รถนะคะ FC เนาะนะคะ ใส่รถนะคะ แล้วก็เป็นหนังสือนะคะจาก ทางราชการนะคะ เป็นรับทราบเนาะ ออกมาแล้วนะคะ ออกมาแล้ว นะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ ลุงกับป้าก็ออกมาเนาะ นะคะ ว่าเขาพูดอะไรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เลยจะทราบนะคะ อันนี้เขาว่าอะไรกันบ้างนะคะก็ อันนี้นะพ่อผู้ใหญ่ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะ
ก็ส่งทองแล้วค่อยออกมา
ว่า นะคะ ว่าเขาว่าอะไรกันบ้างนะคะเนาะ
ตายก็ เอาไปใกล้ๆเลยพี่
โอ้โห ผู้บัญชาการอยู่ข้างนอกนะครับ ผู้บัญชาการตายแล้ว
เอาไปใกล้ๆเลยพี่
ไม่น่าจะเอาบอกผู้ใหญ่ให้โทรศัพท์เข้าไปให้เลยนะให้สงสารแก๊งกันมั่งนะ
ตั้งแต่
นี่นะ
ก็ใช่พ่อของตูมบอก เตรียมเครื่องขึ้นรถรถลุงจีมเอารถออกมา
เจ้าหน้าที่นะคะ ตรวจสอบเสร็จแล้วนะคะ
มันเป็นโรงพัก
นี่คือหมายนะคะ นี่คือ กลุ่มเจ้าหน้าที่นะ ลุงออกมาแล้วนะคะลุงออกมาแล้วเนาะ ป้ามาแล้วนะครับเนาะ นะคะ เขาไปแล้วนะคะ
ข้างหลังว่างนะ
ข้างหลังว่า
ข้างหลังว่างเขาจะขึ้นกับไปกับเพื่อนนะ
นะ
บ๊ายบาย
ข้างหลังว่างใครจะขึ้น
อะไรนะ ข้างหลังว่าง
ข้างหลังว่า
พี่นัทไปไหมพี่นัทเดินไม่ได้
ฮะ
พี่นัทน่าจะสะดวกนะนั่งรถ
ข้างหลังว่างข้างหลังรถกัน
เออไม่อะเกรงใจ
เพราะพี่นัทเจ็บขานี่
เกรงใจ เกรงใจยืนได้นะ
นะ
ไม่อยากรบกวน
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
เราไม่ได้ไปไหนใช่ไหมคะนี้
อ๋อไม่อยากรบกวนลุงไม่อยากรบกวน
ลุง
นึกว่าจะไปสพไปหรือเปล่า
ไม่อยากรบกวน ไม่อยากรบกวนค่ะ
ไม่ได้ไปเนาะ
ไปไหม
ไม่ได้ไปครับ
ไม่ได้
ไม่
เอา
ไป
ได้ไป
นึกว่าไปแล้วบอกว่าให้คุณพี่เอารถมาด่วน
มันมีแค่ไปเอาเอกสารแหละ
อ๋อไปเอาเอกสาร
ที่เขาเมื่อกี้นี้ที่เขายังให้ไม่ได้
ค่ะ
อ๋อเขาต้องไปพิมพ์ก่อนเนาะป้าเนาะ
2-3 ชั่วโมงเขาถึงไปเอา
นี่ค่ะเนาะ
ป้าอยากถามหน่อยเขาเอาอะไรเราไปมั่ง
แค่โทรศัพท์
โทรศัพท์เครื่องปริ้นของเราไหม
ไม่ของเขา
อ๋อเครื่องปริ้นของเขาโทรศัพท์ของเราเอาไปกี่เครื่องป้า
สอง
โอ้หนูนึกว่าเอาคอมน้ำมนต์ไปน้ำมนต์ร้องไห้แน่นะ
ยังเก็บไว้อยู่
ฮะ
เขาเอาไปไหมป้าแตน
ป้า
เขาถ่ายรูปไปเฉยๆ
เขาถ่ายรูปเฉยๆ
ป้ารู้ไหมหนูเกือบทิ้งมันไปแล้วนะแบบเนี้ยตอนหนูเก็บหลังบ้านอ่ะ
เหรอ
เออถ้าหนูทิ้งไปก็ที่เรื่องแล้วเนาะ
เพราะว่ามันคิดว่ามันจะไม่เหลือนะเนี่ยเพราะว่าพูดถึงว่าเราเก็บนั่นเก็บนี่มันทำความสะอาดบ้านนะ
ฮะ ไม่ก็วันนั้นป้าบอกว่าใช่ไหมเก็บเอาไว้ ป้าจำได้ไหมที่เก็บหลังบ้านกัน ไม่งั้นเราทิ้งไปแล้วนะไอ้เป๋าใบนั้นน่ะ
เราส่องเขาไว้ทุกคันเลยเหรอเจ้าหน้าที่อะส่องทะเบียนทุกคันเลย
เออ ใช่ ส่องทะเบียนทุกคันโอ้โห ส่องทะเบียนทุกคัน
ไม่มีใครเลยถามเลยเหรอ
เอาอะไรไปบ้างป้าแตน
ถาม
ฮะ
แล้ว
จะถามแล้วก็ถามนี่ครับ
ถาม <laughs> เกรงใจ
เอาอะไรไปบ้าง
ลุง ล้างหน้าหรือยัง
เออ
ลุงกิน
ผู้ใหญ่โทรเข้าไปเขายังไม่ลุกจากที่ดอนเลย
เออ
ค่ะ
เดี๋ยวถามป้าหน่อยหัวเหม่งป้าเนี่ยวันนั้น
ไม่ผู้ใหญ่ก็เรียกแล้วนะเรียกป้า
นี่ไง
ถลอกเลยนะ
ข้างหลัง
FC นะเป็นไง
แล้วก็ตรงไหนอีกไม่รู้ตรง
ที่แรกว่าจะไม่รับอยู่แล้ว
โอ้
เจ็บๆตรงไหน
ถ้าเป็นเบอร์ที่ไม่ในเมมไม่รับเขายังนอนอยู่
ก็เจ็บ หลบไม่ทัน
แต่เป็นเบอร์ผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
มันเป็นตัวหนังสือผู้ใหญ่นิ่มก็เลยรับเลย
เออ
มันขึ้นชื่อ
พิเศษพิเศษเนาะ ต้องมีธุระสำคัญถ้าเป็นพี่โทรมาเนาะ
ถ้าเบอร์ที่เมมมันจะ เราจะรับเลย
พี่ก็ไม่ค่อยได้โทรนะถ้าไม่สำคัญ
มาแค่ขี้ตาออกสื่อเนี่ยนะ
เจ้าที่ตำรวจก็ไม่ให้เข้าตอนนี้เขาไปแล้วเราเข้าไปได้เลย
เออนะ บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายด้วย
โอ้ยมุกมานะคะมุกมานะคะนะ
ไปเบิ่งหลานนะคะไปเบิ่งหลานน้ำมันยังไม่ตื่น
น้ำมนต์บอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นใช่ไหม
น้ำมันยังไม่ตื่นเท่าทุกวันเลยนั่นนอน
แปรงฟันไป
ไม่ได้เวลาตื่นถ้าไม่ตื่น
ไม่ต้องแปลงดอกเบิดมืออยู่นี่แหละ
ถามหลักกันแนมหนาเนี่ย
เขายังไม่ได้ล้างเลยพวกเจ้าล่ะ
ใส่เมดไปอยู่
บอครับถ้าได้ล้างหนาแปรงฟันอยู่ครับ
พวกเจ้าจะตื่น
ใครจะ
ไม่ได้แปลงไม่ได้แปลง
แปรงฟันกันยัง
ล้าง
ยัง
ได้นี่ยังไม่ได้ล้างเหมือนกัน
พวกเจ้าล้างหน้าแปรงฟันกันยัง
ตื่นมาเห็นรถจอดก็ถือกล้องมาเลยไม่ได้แปลง
พี่อ๋อยังก่อน ได้ยินไหมแพ้วจะว่ายังก่อนเมื่อกี้
ป้าก็นั่งจอบอยู่นี่เนาะเครียดอะค่ะไม่มีอะไรแล้วนะคะ
เอาเลี้ยงไก่ชนบ่
ไม่มีอะไรแล้วเนาะนะคะเช้านี้นะคะไม่มีอะไรแล้วนะคะก็
ไก่อีแม่นะคะพี่อ๋อจะไปล้างหน้าไก่อีแม่นะคะจากนี้ไป
เอาโทรศัพท์ไปหนึ่งเครื่องแค่นั้นเองเนาะ กี่วันจะคืนไม่รู้ลุง กี่วันจะคืนโทรศัพท์
โอ้ยคุณก็ให้
FC ช่องลุงพลป้าแตนเขาเอาไปแล้ว
อ๋อ
ให้เขาเช็คใส่ก่อน
อ๋อ
ไฟนั่น
เขาเอาช่องอะไรไปนะ
มนโอมเครื่องนั้นใช้เวลาเข้าหลังบ้าน
ป้าก็สลับเมลสลับช่องไม่ได้หรอ
เอาไม่เอามาไว้เครื่องนี้บ่ได้ป้า
ถ่ายช่องมนโอมไปก่อน
เอาไม่เอาไว้เดี๋ยวเขาเอาเขาขอหันเมลไว้ผม
เนาะ
บ่เขาก็เอาเมลเข้ามาใส่อีกเครื่องนึงก็ได้
แสดงว่าเมื่อกี้ป้าแตนไปหาคือกระดาษเมลใช่ไหม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวไม่เกิน2 ชั่วโมง
อ๋อ
บอกว่า2 ชั่วโมงมันเป็นเครื่องทำงานเขาก็จะเร่งให้เราอยู่ เขาจะไปถ่ายคลิป
เขาจะไปถ่ายคลิป
สดให้ลุงหรือเปล่า
คน20-30 คนไม่มีคำถามสักคำถามเลย
ฮะ
เขาถ่ายไว้หมดแล้ว
เขาถ่ายไว้หมดแล้วเพราะผู้ใหญ่นิ่มอยู่ในบ้านหมดแล้ว
จะถามหน่อยวันนี้เขามีหมายค้นมาเรื่องอะไร
หมายค้นจากศาลมา
เดี๋ยวหนูอยากถามมากเลย มันปีนึงแล้ว มันจะมาค้นอะไรอีกลุง
แต่เราถามเจ้าที่เขาเลยนะ
เขาบอกว่าส่วนที่เขายังทำไม่เสร็จเขาก็จะทำให้มันเสร็จ
อืม
อะไรประมาณนี้อะไรที่เขายังไม่ได้ตรวจเขาจะให้ตรวจเขาก็จะตรวจให้เสร็จ จริง ๆ แล้วมันเสร็จตั้งนานแล้วแหละถ้าถามผมมันก็เสร็จตั้งนานแล้วแหละ
หยุดทำไมเว่าได้
ก็คงไม่มีอะไรที่เราจะให้อีกแล้ว เราให้ไปหมดแล้ว การมาเก็บหลักฐานในลักษณะบ้านสร้างใหม่อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งบ้านสร้างใหม่ผมก็ยังไม่รู้อะไรมันอยู่ตรงไหนบ้างนะยกไปย้ายไปยกไปย้ายมาไม่รู้อะไรมาของ FC มาให้ด้วย
อืม
ภายในระยะ1 ปีเนี่ย FC ส่งอะไรมาให้บ้างผมก็ไม่รู้
อืม
ของบางกล่องของบางอย่างที่อยู่ในบ้านเนี่ย FC ส่งมาบางกล่องผมยังไม่ได้เปิดก็มี
อืม
ลุงเดี๋ยวหมายถึงว่าเขาตรวจเรื่องคดีหรือว่าตรวจทั่วไป
ก็เกี่ยวกับคดีครับ
เกี่ยวกับคดี
จะต้องเจออะไรบางอย่างอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
เมื่อกี้ก็ถามมาตกใจมันก็ตกใจนิดนึงเรื่องสิ่งของ
อืม
ถ้าเกิดสิ่งของนั้นมันไม่ใช่ของผมอ่ะ
อืม
มันเป็นของ FC ส่งมาให้
อืม
ผมก็เลยก็
อืม
ตกใจนิดนึงถ้าเกิดว่ามันเป็นของที่ FC ก็ส่งมาให้อะภายในระยะ1 ปีมาเนี้ย
ใช่
ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างที่เขาส่งมาให้
เพราะผม
เสื้อผ้าหรือแม้กระทั่งของอยู่ของกินหรือแม้ของใช้น่ะ
อืม
สิ่งของ
เป็นของที่ไม่ดีขึ้นมายุ่งเลย
ใช่ครับไอ้ที่ผมตกใจนิดนึงเมื่อกี้ตรงนั้นประมาณนั้นว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ของเราล่ะ
อืม
ถ้ามันเป็นของของผมที่ตั้งแต่เกิดเหตุอ่ะ
อืม
ตั้งแต่เกิดเหตุปีที่แล้ว
อืม
ถ้ามันเป็นของผมอันนั้นไม่ตกใจ เพราะว่าของมันอยู่ดั้งเดิมอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าเป็นของที่มาใหม่เนี่ยก็เลยตกใจนิดนึง
กล่องอะไรพวกเนี้ย
อืมใช่เนาะ
มีส่วน
คือมาตรวจเอาของใหม่อย่างโทรศัพท์นี่ก็เป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่
ใช่
ที่เราทำใช้งานที่ป้าแตนใช้งานไง
มีเก่าแค่กระเป๋าอ่ะ
มีเก่าโทรศัพท์เครื่องเดียวที่ผมให้ไปอีกรอบเนี่ย
อืม
Samsung A3033 เนี่ย A33 เนี่ยที่ผมให้ไปเนี่ย
อืม
อันนี้เคยไปตรวจแล้วตั้งแต่เครื่องเนี้ย ตั้งแต่ ที่ใช้เครื่องเดียวสองซิมนั่นแหละ
อืม
แต่มัน
มันมีสองซิม
มันเสียแล้ว มันใส่ได้สองซิม
แต่มันมีซิมเดียวใช่ไหม
แต่มันมีซิมเดียว
ได้ไงเจ้าที่ถามมันบอกว่า มันใส่สองซิมก็จริง แต่มันมีแค่ซิมเดียว
ก็นั่นแหละก็ถึงบอก
เอาอย่างนี้
โทรศัพท์ทุกเครื่องเอาง่ายๆโทรศัพท์ A30 มันจะพอเราแกะสลักออกมามันจะเป็นสองซิมใช่ไหมล่ะ มันใส่ได้สองซิมน่ะ
มันจะเป็นสองล็อกมึงก็บอกเขาอย่างนี้สิ
เออ